เพื่อนๆ เคยรู้สึกไหมครับว่าตัวเองต้องทำงานตลอดเวลา ต้องยุ่งอยู่เสมอ ต้องผลิตผลงานออกมาไม่หยุด เพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า เคยรู้สึกผิดเมื่อได้พักผ่อนหรือเมื่อไม่ได้ทำงานไหมครับ ในยุคที่สังคมเชิดชูการทำงานหนัก และโซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยภาพคนที่ประสบความสำเร็จจากการทุ่มเททำงาน จนบางครั้งการทำงานหนักก็กลายเป็นยาเสพติดที่บั่นทอนชีวิตเราโดยไม่รู้ตัว ปรากฏการณ์นี้แหละครับที่เราเรียกว่า Toxic Productivity หรือการทำงานหนักที่เป็นพิษ วันนี้ตะวันจะพาคุณไปเจาะลึกว่า Toxic Productivity คืออะไร สัญญาณเตือนที่เรากำลังตกอยู่ในวงจรนี้ และที่สำคัญที่สุดคือ 7 กลยุทธ์ที่จะช่วยให้คุณหลุดพ้นจากความกดดันที่ต้องยุ่งอยู่ตลอดเวลา เพื่อหันมาทำงานอย่างมีสติ สร้างสมดุลและค้นพบความสุขที่แท้จริงในชีวิต ใครอยากเป็นคนที่ทำงานอย่างชาญฉลาด มีประสิทธิภาพ และใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ ห้ามพลาดตอนนี้เลยครับ
ยินดีต้อนรับสู่ The Shortkey Podcast Podcast ที่จะเปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาสของคุณ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว The Shortkey Podcast ทุกคน ตะวันพาเคล็ดลับสุดยอดมาเสิร์ฟถึงหูคุณอีกแล้วครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เชื่อว่าหลายคนต้องเคยเจอ หรือกำลังเผชิญหน้ากับมันอยู่ นั่นก็คือ Toxic Productivity ครับ ฝากกดติดตามช่อง The Shortkey เปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นโอกาสของเราบนทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับที่อยู่กับเราเสมอมา เพื่อนๆครับ ในสังคมปัจจุบันเรามักถูกสอนว่า ความสำเร็จมาจากการทำงานหนัก ยิ่งทำงานมากยิ่งได้มาก หรือถ้าไม่ยุ่งก็แปลว่าไม่มีประโยชน์ แนวคิดเหล่านี้ปลูกฝังให้เราเชื่อว่าการทำงานตลอดเวลา การทำตัวให้ยุ่งอยู่เสมอ คือสิ่งที่ดีและเป็นหนทางสู่ความสำเร็จสูงสุดครับ แต่ในขณะเดียวกัน เราก็เริ่มเห็นผลกระทบด้านลบที่ตามมามากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งความเครียดเรื้อรัง ภาวะหมดไฟ หรือเบิร์นเอาท์ ความสัมพันธ์ที่แย่ลง หรือแม้กระทั่งปัญหาสุขภาพกายที่เกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ และความกดดันที่ต้องเป็นคนผลิตผลงานออกมาตลอดเวลา จนบางครั้งการทำงานหนักก็กลายเป็นยาเสพติดที่บั่นทอนชีวิตเราโดยไม่รู้ตัว ปรากฏการณ์นี้แหละครับที่เราเรียกว่า Toxic Productivity หรือการทำงานหนักที่เป็นพิษ มันไม่ใช่แค่การทำงานหนักเพื่อเป้าหมายนะครับ แต่มันคือความรู้สึกผิดเมื่อไม่ได้ทำงาน ความเชื่อว่าคุณค่าของตัวเองขึ้นอยู่กับผลผลิตที่ทำได้ และการละเลยสุขภาพกายใจเพื่อทำงานให้ได้มากที่สุด วันนี้ The Shortkey จะพาคุณดำดิ่งลงไปในแก่นแท้ของ Toxic Productivity ทำความเข้าใจว่าทำไมเราถึงตกอยู่ในวงจรนี้ และที่สำคัญที่สุดคือ เราจะมาเรียนรู้ 7 กลยุทธ์ที่จะช่วยให้คุณหลุดพ้นจากความกดดันที่ต้องยุ่งอยู่ตลอดเวลา เพื่อหันมาทำงานอย่างมีสติ สร้างสมดุลและค้นพบความสุขที่แท้จริงในชีวิตครับ นี่จะเป็นตอนที่เจาะลึก และเต็มไปด้วยตัวอย่างที่นำไปใช้ได้จริงแน่นอนครับ ก่อนที่เราจะหาวิธีแก้ไข เราต้องเข้าใจก่อนว่า Toxic Productivity คืออะไร และมันมาจากไหนครับ Toxic Productivity คืออะไร มันคือสภาวะที่การทำงานหนัก การต้องผลิตผลงานอยู่ตลอดเวลา และการหมกมุ่นอยู่กับการทำสิ่งต่างๆ กลายเป็นสิ่งที่เรายึดติดจนเกินไป โดยละเลยความต้องการพื้นฐานของตัวเอง เช่น การพักผ่อน การใช้เวลากับคนที่รัก หรือการดูแลสุขภาพจิตใจ ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับคุณค่าในตัวเอง เชื่อว่าคุณค่าของตัวเองขึ้นอยู่กับว่าคุณผลิตผลงานได้มากแค่ไหน หรือยุ่งอยู่ตลอดเวลาหรือไม่ ความรู้สึกผิดเมื่อพักผ่อน ไม่สามารถผ่อนคลายได้เมื่อไม่ได้ทำงาน และรู้สึกผิดหรือกังวลเมื่อหยุดพัก การเปรียบเทียบกับผู้อื่น เห็นคนอื่นประสบความสำเร็จจากการทำงานหนักในโซเชียลมีเดียจนรู้สึกว่าตัวเองต้องทำตาม หรือต้องทำงานให้หนักกว่านั้น การทำงานเกินความจำเป็น ทำงานเกินขอบเขตที่ควรทำ หรือรับงานมามากเกินกว่าที่ตัวเองจะรับไหว รากฐานของ Toxic Productivity มาจากไหน ค่านิยมของสังคม สังคมปัจจุบันมักยกย่องคนที่ยุ่งหรือทำงานหนัก และมองว่านั่นคือสัญลักษณ์ของความสำเร็จและความขยัน ยุคดิจิทัล การเชื่อมต่อกับงานได้ตลอดเวลาทำให้เส้นแบ่งระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัวเลือนลาง และกระตุ้นให้เราทำงานไม่หยุด ความกลัว กลัวความล้มเหลว กลัวถูกทิ้งไว้ข้างหลัง กลัวว่าตัวเองไม่ดีพอ ความคาดหวังในตัวเองที่สูงเกินไป ต้องการเป็นคนที่สมบูรณ์แบบในทุกๆด้าน และเชื่อว่าการทำงานหนักคือหนทางเดียวที่จะไปถึงจุดนั้น เมื่อเราเข้าใจว่า Toxic Productivity ไม่ใช่แค่การทำงานหนัก แต่เป็นความเชื่อและพฤติกรรมที่เป็นอันตราย เราก็จะสามารถหาวิธีการจัดการกับมันได้อย่างตรงจุดมากขึ้นครับ
เพื่อนๆครับ ลองสำรวจตัวเองดูนะครับว่าคุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์เหล่านี้หรือไม่ รู้สึกผิดเมื่อไม่ได้ทำงาน แม้ในวันหยุดพักผ่อน หรือในช่วงเวลาที่ควรผ่อนคลาย คุณก็ยังรู้สึกกระวนกระวายใจ หรือรู้สึกผิดที่ไม่ได้ทำงาน ให้คุณค่ากับตัวเองจากผลงานเท่านั้น คุณค่าในตัวคุณขึ้นอยู่กับว่าคุณทำอะไรได้มากแค่ไหน หรือมีตำแหน่งอะไร ไม่ใช่จากคุณเป็นใคร นอนไม่พอหรือพักผ่อนไม่เพียงพอ คุณมักจะอดนอนหรือทำงานจนดึกดื่น เพื่อให้งานเสร็จทันตามเป้าหมาย หรือเป้าหมายที่ตั้งเอง ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างแย่ลง คุณไม่มีเวลาให้ครอบครัวเพื่อนหรือคนรัก เพราะมัวแต่จมอยู่กับงาน สุขภาพกายและสุขภาพจิตแย่ลง มีอาการปวดหัวเรื้อรัง นอนไม่หลับ วิตกกังวล ซึมเศร้า หรือหมดไฟ เบิร์นเอาท์ ไม่สามารถผ่อนคลายได้อย่างแท้จริง แม้จะพักผ่อน แต่จิตใจก็ยังคิดเรื่องงานอยู่ตลอดเวลา เปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นในโซเชียลมีเดีย เห็นภาพชีวิตที่ดูยุ่งและประสบความสำเร็จของคนอื่น จนรู้สึกว่าตัวเองต้องยุ่ง หรือทำงานหนักให้เท่ากับพวกเขา ถ้าคุณพยักหน้ากับสัญญาณเหล่านี้ นั่นเป็นสัญญาณที่ดีครับ เพราะมันหมายความว่าคุณตระหนักรู้ถึงปัญหา และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วครับ
เมื่อเราเข้าใจกลไกแล้ว ทีนี้เรามาดู 7 กลยุทธ์ที่พิสูจน์แล้วว่าใช้ได้ผลจริง ในการเอาชนะวงจรของ Toxic Productivity ครับ กลยุทธ์ที่ 1 กำหนดขอบเขตที่ชัดเจน Set Clear Boundary หลักการคุณต้องสร้างกำแพงที่มองเห็นได้ระหว่างชีวิตการทำงานกับชีวิตส่วนตัว วิธีทำ 1. กำหนดเวลาเริ่มและเลิกงานที่ชัดเจน ยึดมั่นกับเวลาเหล่านี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ 2. ปิดการแจ้งเตือนอีเมล หรือแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับงานเมื่อหมดเวลาทำงานหรือในวันหยุด 3. มีพื้นที่ทำงานที่แยกจากพื้นที่ส่วนตัว ถ้าเป็นไปได้ให้มีห้องหรือมุมสำหรับทำงานโดยเฉพาะ เพื่อให้คุณสามารถปิดสวิตช์ได้เมื่อเดินออกจากพื้นที่นั้น 4. สื่อสารขอบเขตกับคนอื่น บอกหัวหน้าเพื่อนร่วมงาน หรือลูกค้าอย่างสุภาพว่า คุณจะตอบกลับในเวลาทำการ กลยุทธ์ที่ 2 พักผ่อนอย่างมีจุดประสงค์ Purposeful Rest หลักการ การพักผ่อนไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่คือส่วนสำคัญของการเพิ่มประสิทธิภาพและฟื้นฟูพลังงาน วิธีทำ 1. วางแผนการพักผ่อนเหมือนวางแผนงาน กำหนดเวลาพักเบรกในแต่ละวัน กำหนดวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ปลอดจากงาน และวางแผนวันลาพักร้อนล่วงหน้า 2. ทำกิจกรรมที่ช่วยเติมพลังให้คุณจริงๆ ไม่ใช่แค่การไถฟีด ลองออกกำลังกาย อ่านหนังสือ ฟังเพลง ทำสมาธิ หรือใช้เวลากับธรรมชาติ 3. ฝึกการอยู่กับปัจจุบัน mindfulness เมื่อพักผ่อนให้คุณอยู่กับช่วงเวลานั้นอย่างเต็มที่ไม่ต้องคิดเรื่องงาน กลยุทธ์ที่ 3 เปลี่ยนมุมมองต่อคุณค่าของตนเอง Redefine your self-worth หลักการคุณค่าของคุณไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณทำงานหนักแค่ไหน หรือผลิตผลงานได้มากเท่าไหร่ วิธีทำ 1. ยอมรับว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวคุณเอง ไม่ว่าคุณจะทำหรือไม่ทำอะไรก็ตาม 2. ให้ความสำคัญต่อความสัมพันธ์ ใช้เวลากับครอบครัวและเพื่อนฝูง เพื่อตระหนักว่าคุณค่าของคุณมาจากความรักและความผูกพัน 3. ทำกิจกรรมที่คุณชอบโดยไม่หวังผลตอบแทน เช่นงานอดิเรกที่ทำเพื่อความสุข ไม่ใช่เพื่อสร้างรายได้
กลยุทธ์ที่ 4 ฝึกปฏิเสธ Practice saying no หลักการ การรับงานมากเกินไปคือสาเหตุหลักของ Toxic Productivity การปฏิเสธอย่างเหมาะสมจะช่วยให้คุณควบคุมภาระงานได้ วิธีทำ ประเมินความสามารถของตัวเองก่อนรับงานใหม่ ให้พิจารณาว่าคุณมีเวลาและพลังงานเพียงพอหรือไม่ ปฏิเสธอย่างสุภาพแต่หนักแน่น ขอบคุณที่ไว้ใจนะครับ นะคะ แต่ตอนนี้ผมหรือหนูมีงานเต็มมืออยู่แล้ว อาจจะไม่สามารถรับเพิ่มได้ครับ ค่ะ นำเสนอทางเลือก ผมหรือหนูไม่สามารถทำเองได้ แต่ผมหรือหนูแนะนำคนอื่นที่เหมาะสมได้ครับ ค่ะ กลยุทธ์ที่ 5 ตั้งเป้าหมายที่สมจริงและยืดหยุ่น Set realistic and flexible goals หลักการ การตั้งเป้าหมายที่สูงเกินไป หรือไม่ยืดหยุ่น จะนำไปสู่ความเครียดและภาวะหมดไฟ วิธีทำ กำหนดเป้าหมายที่ท้าทายแต่ทำได้จริง อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นมากเกินไป อนุญาตให้มีการเปลี่ยนแปลง ยอมรับว่าบางครั้ง แผนก็ต้องเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ ให้ความสำคัญกับกระบวนการ process มากกว่าผลลัพธ์เพียงอย่างเดียว ชื่นชมความพยายามของตัวเองในทุกๆขั้นตอน กลยุทธ์ที่ 6 ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ ไม่ใช่ให้มันควบคุม Use tech mindfully หลักการ เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือที่ดี แต่เราต้องเป็นผู้ควบคุมมัน วิธีทำ จำกัดเวลาการใช้โซเชียลมีเดีย ใช้แอปพลิเคชันที่ช่วยจำกัดเวลาหรือตั้งกฎกับตัวเอง ปิดการแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็น ลดสิ่งรบกวนให้มากที่สุด ทำ digital detox เป็นระยะระยะ กำหนดช่วงเวลาที่คุณจะไม่อยู่กับหน้าจอเลย เพื่อให้สมองได้พัก กลยุทธ์ที่ 7 ขอความช่วยเหลือและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ Seek support and professional help หลักการ คุณไม่จำเป็นต้องเผชิญหน้ากับปัญหานี้เพียงลำพัง วิธีทำ พูดคุยกับคนที่ไว้ใจ ระบายความรู้สึกกับเพื่อน ครอบครัว หรือคนรัก ปรึกษาหัวหน้าหรือ HR หากรู้สึกว่าภาระงานหนักเกินไป หรือต้องการคำแนะนำในการจัดการ พบนักจิตวิทยาหรือโค้ช หากรู้สึกว่าความเครียด หรือภาวะหมดไฟ ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชีวิต
เพื่อนๆ ครับ การหลุดพ้นจาก Toxic Productivity คือการโอบกอดความเมตตาต่อตัวเอง และการหันมาให้คุณค่ากับสุขภาพกายและสุขภาพจิต พอๆกับความสำเร็จในหน้าที่การงานครับ จงจำไว้ว่าคุณค่าของคุณไม่ได้วัดกันที่จำนวนชั่วโมงที่คุณทำงาน หรือปริมาณผลผลิตที่คุณสร้างได้ แต่คุณคือมนุษย์ที่มีคุณค่าในตัวคุณเอง และคุณคู่ควรกับชีวิตที่สมดุลและมีความสุขครับ ก่อนจะจบ episode นี้ ตะวันอยากถามเพื่อนๆทุกคนครับว่าจาก 7 กลยุทธ์หลุดพ้นจาก Toxic Productivity ที่เราแบ่งปันกันไป มีกลยุทธ์ไหนที่คุณคิดว่าจะนำไปปรับใช้ได้ทันที และกลยุทธ์ไหนที่คุณรู้สึกว่ายากที่สุดที่จะทำครับ แล้วคุณมีประสบการณ์การเอาชนะความกดดันในการทำงานหนักเกินไป ที่อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆฟังบ้างไหมครับ มาคอมเมนต์และแชร์ประสบการณ์กันได้เลยนะ อยากอ่านมากๆเลยครับ หากตอนนี้มีข้อผิดพลาดประการใด หรือข้อมูลที่อาจคลาดเคลื่อนไปบ้าง ตะวันต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ทุกความคิดเห็นของเพื่อนๆสำคัญกับเราเสมอเลยครับ เราจะนำไปปรับปรุงให้ดีที่สุดครับ สำหรับวันนี้ตะวันขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ
ผมมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่อยากฝากไว้ให้คิดอีกนิดครับ เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่า ยิ่งคุณดูแลตัวเองดีเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีพลังงานที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับโลกได้มากขึ้นเท่านั้นไหมครับ มันไม่ใช่แค่คำคมนะครับ แต่มันคือความจริงที่โคตรสำคัญครับ การพักผ่อนไม่ใช่การเสียเวลา แต่มันคือการลงทุนในตัวคุณเอง การดูแลสุขภาพกายและใจคือพื้นฐานสำคัญ ที่จะทำให้คุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและยั่งยืนครับ จงดูแลตัวเองให้ดีนะครับ ขอบคุณอีกครั้งที่อยู่ด้วยกันจนจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าของ The Shortkey เปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นโอกาสครับ ไปจริง ๆ แล้วนะ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องที่มาแชร์ให้กับเพื่อนๆในวันนี้ เพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่กดติดตาม ผมฝากกดติดตามเอาไว้กันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ ที่เราจะได้เจอกันในคลิปถัดไปครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดหรือมีเรื่องที่ต้องปรับปรุง ต้องขออภัยกับเพื่อนๆมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มีข้อสงสัยหรืออยากจะแชร์อะไรเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เลยนะครับ ทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆผมอ่านหมดทุกคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับ The Shortkey Podcast หวังว่าเพื่อนๆจะได้เคล็ดลับดีๆไปปรับใช้ แล้วมาเปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาสกันนะครับ
The Shortkey Podcast Podcast ที่จะเปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาสของคุณ